ความเมตตาต่อสัตว์โลกที่ได้โปรดสัตว์โลก จงได้ส่วนแห่งบุญแห่งกุศลแห่งพลังงานนี้ด้วยจักรวาลทั้งหลายประทานพร ให้สำลิดผลสำเร็จเมื่อต้องปราบ มารทั้งหลายขอให้มารพ่ายแพ้ เมื่อต้องปราบวิญญาณร้ายทั้งหลาย วิญญาณทั้งหลายจะสยบและจะสลายจะหมดฤทธิ์หมดเดช จะต้อง ยุติ เมื่อต้องปราบคนพาลคนพาลจะเป็นคนที่ศิโรราบ ดังนั้นโรคภัยไข้เจ็บวิญญาณร้ายคนพาลสิ่งอัปมงคลทั้งหลายจงสลายหายไป ด้วยอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์ของจักรวาลพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ที่ได้บำเพ็ญเพียรมา ได้สร้างบารมีมาบุญกุศลได้สะสมมา บารมีทั้งหลายทั้งปวงทุกพระองค์ครบสามสิบทัศทั่วทั้งจักรวาลประทานพรให้ผู้ที่ได้ช่วยเหลือสัตว์โลกขอให้ได้มีความศักดิ์สิทธิ์เจริญรุ่งเรืองด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด สาธุอ่าโมทนาด้วย เรามาช่วยกัน ช่วยมนุษย์กัน ช่วยผีด้วยแหละผีมันไม่รู้เรื่องหรอกผีมันก็ซวยไปด้วยถูกไอ้หมอผีแม่งเล่นงาน เชิญว่ามา
วันนั้นได้สื่อมาเลย
อะไรนะ
ได้สื่อมาเลยนะ
ไตซื้อ
อ่า
ใช้ได้ไตซื้อ ไตซื้อเขาเดี๋ยวต้องไปเจอกันอีกทีหนึ่ง ไตซื้อเขาเขาก็มีบารมีเขานะ
อ่าก็นั่นเนี่ย
ลูกศิษย์อาจารย์เชษฐ์ใช่ไหม
ไม่ลูกศิษย์ผมเราก็รู้จัก
ไม่ใช่ไม่ <chuckles> ไม่ใช่ ไม่ใช่ลูกศิษย์
อ๋อเขาบอกว่าอาจารย์เชษฐ์ไปแนะนำเขาเนี่ยอาจารย์เชษฐ์นี่
ไม่ใช่ลูกศิษย์ก็ ใช่
โด่งดังลูกศิษย์มากมาย
ไม่ก็แนะนำก็นั่นไปบอกมาที่นี่มาสถานที่นี้
ไม่เขาบอกเลยอาจารย์เชษฐ์เป็นคนให้โอกาสอีกคนนึงอ่ะที่ที่อะไรวะ
ไอ้ชัดไอ้ชัดชัด ชัดที่ฤาษีอ่ะ
อีกคนนึงนะ
ไอ้ฤาษีอ่ะ
อันนั้นน่ะ เขาจะเป็นปริยัติธรรมอะไรไม่รู้ที่เขาที่เขาจะไปสร้างอะไรไม่รู้อ่ะที่มหายานอ่ะ
อ่าก็นั่นไป
อันนั้นเนี่ย
แล้วแต่
ไปสร้างบารมีเดี๋ยวได้ไปโปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์ช่วยเหลือบริวารได้เยอะแยะ
ก็บอกบอกเข้าไปแค่นั้นเอง สถานที่คลายทุกข์ชื่อก็บอกแล้ว
สาธุ
พุทธสถานคลายทุกข์นี่มาก็เลยนั่นไป
อ่า พวกเราทั้งหลาย
ใครอยากจะคลายทุกข์ก็มาที่นี่ ใครใครอยากจะมีทุกข์ก็สร้างไป
ทำงาน
ใช่ไหมแล้วยิ่งตอนนี้ยิ่งทุกข์หนักๆก็ดูดิวิญญาณเนี่ยหนังสร้างมาเนี่ย
สาธุ ตอนนี้ก็
สร้างให้ใครดู
กำลังเก็บ
ไม่ได้สร้างให้วิญญาณดูหรือ
กำลังเก็บกวาดกำลังเก็บกวาด
อ่าตอนนี้เยอะแยะเลยตอนนี้มากำลังดูสนุกกันอยู่หนัง ผีทั้งหลาย
เรียบร้อย สาธุอ่าโมทนาด้วย อย่าลืมโปรเจกต์ด้วย
ครับ
สาธุ อาแบมือมา
รูมาสัต
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์
ภาษา
เอาพลังพระพุทธเจ้าไป
ที่
เรียบร้อย ว่ามา